สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับพี่ๆบอย พระรองนะครับ ทางช่อง YouTube บอย พระรองนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 37 แล้วนะครับพี่ๆสวัสดีพี่พี่ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บอย พระรองหน่อยนะครับพี่ๆรับชมวัตถุมงคลไปด้วยกันนะครับ EP นี้บอย พระรองก็มีมาพอสมควรนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ องค์ที่หนึ่งนะครับพี่ๆนี่ มีใครอยากได้อยู่ไหมครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ พี่ๆหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายพิมพ์เล็กนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ พี่ๆมาดูกันครับ เหรียญนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ พี่ๆบอย พระรองรับประกันแท้นะครับ แท้ สามารถไปออกบัตรออกอะไรได้นะครับ พี่ๆเหมือนเพจใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ ถ้าบอย พระรองรับประกันแท้นี่ถ้าไปออกบัตรไม่ผ่าน หรือว่าดูเกนี่ บอย พระรองก็ยินดีคืนเงินให้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์ใหญ่ ก็จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ นี่สวยๆยังสวยอยู่นะครับ ยังสวยอยู่ นี่รับประกันแท้นะครับ ใครชอบนะครับ พี่ๆใครชอบนะครับ เอาเท่าไหร่ดี หลวงพ่อเงิน รุ่นสุดท้ายพิมพ์เล็กนะครับ ใครชอบนะครับ บอย พระรองเอา 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับ รับประกันแท้นะครับ พี่ๆไปลอง ไปหาข้อมูลเหมือนที่บอย พระรองบอกทุกคลิปนะครับ ไปดูราคาไปเช็คราคาทำการบ้านมาก่อนก็ได้นะครับ พี่ๆว่าพระ เขาเล่นหากันเท่าไหร่ อันนี้เป็นก็ถือว่าเป็นพระ นิยมนะครับ พี่ๆพระนิยม บอย พระรองเอา 1,800 บาทนะครับ ต่อไป องค์ที่สองนะครับ พี่ๆนี่ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะพี่ๆ ปี16นะครับ มีมาสององค์นะพี่ๆ นี่ครับองค์นี้จะไม่เคลือบนะครับ องค์นี้จะเคลือบนะครับ วัดอาวุธนะครับแม่ชีบุญเรือน ปี16ช่วงนี้แรงมาก ใครหารุ่น ที่หลักๆใช้ไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ก็ ตอบโจทย์นะครับพี่ๆนี่องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้ไม่ได้เคลือบ ชแลกนะครับ องค์นี้เคลือบนะครับพี่ๆรับประกันแท้นะครับพี่ๆบอยพระรองรับประกันแท้ให้ทุกองค์นะครับ นี่ใครอยากได้แม่ชีบุญเรือนไปใช้ไปติดตัวนะครับ ใช้ดีมากนะครับ นี่นะครับ เซียนใหญ่ๆระดับ แนวหน้า บางท่านก็แขวนแม่ชีบุญเรือนนะครับ นี่นะครับใครชอบนะครับ บอยพระรองเอาองค์ละ650นะครับพี่ๆ650นะครับพร้อมส่งนะครับ รวมส่งนะครับ ต่อไปอันนี้มีใครรออยู่ไหมครับมีใครอยากได้ไหม เนี่ยเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ นี่ สวยเดิมๆเลยครับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนี่ จะมีประมาณกี่พิมพ์นะ8 9พิมพ์หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับไล่ ให้ไม่หมดนะครับพี่ๆนี่อันนี้รับประกันแท้นะพี่ปืนแตกตัวจริงนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่ๆรับประกันแท้นะครับนี่ ปืนแตก สวย นี่นะครับ รับประกันแท้สากลนะครับถึงจะเป็นเพจเล็กๆเอ้ยช่องเล็กๆบอยพระรองก็ รับประกันแท้สากลนะครับพี่ๆสวยนะยังถือว่าสวยพี่ๆนี่ ความเก่าความคมสังกติคมๆดูง่ายครับ นี่ใครชอบนะครับ บอยพระรองเอา 900นะพี่ๆเอา900 บาท ว่าจะเปิดสัก1,200ครับไม่เอาเอา900นะพี่ๆ เผื่อพี่ๆสักนิดหนึ่งครับ900รวมส่งนะครับพี่ๆ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่ อย่างเก่าเลย ดูเก่าไหมพี่ๆนี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะครับพี่ๆนี่ วัดทุ่งน้อยปี3กว่านะครับ ผมลองจำไม่ได้แล้ว เคยขาย พระสังกัจจายหรือพระอะไร ที่เป็นฐาน สูงจำไม่ได้ <laughs> ขายไปนานแล้วพี่ๆนี่ได้มาอีกองค์หนึ่งครับอันนี้วัดทุ่งน้อยเหมือนกันรับประกันแท้เหมือนกันนะพี่ๆหาข้อมูลดูก่อนได้นะครับพี่ๆค่อยมาปิดบอยพระรองนะครับ EP นี้บอยพระรองคัดพระมาได้ถือว่า ถูกใจอยู่นะครับถูกใจตัวเองอยู่นะครับ แต่ไม่รู้จะถูกใจพี่ๆหรือเปล่านะครับ หลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยปี3กว่านะครับ อาจารย์ อาจารย์นะอาจารย์หลวงพ่ออะไรนะ วัดทุ่งน้อยอ่ะโอ้จำไม่ได้อีกแล้ว บางทีมันเราศึกษาเยอะมันก็ รวนเหมือนกันนะพี่ๆพอมาทำคลิปให้พี่ๆก็นึกไม่ออกนะครับ ไม่มีสคริปต์นะครับ บอย พระรองไม่ได้ทำสคริปต์นะครับ ด้นสดๆนี่นะ คุยกับพี่ๆทำคลิปให้พี่ก็ด้นสดๆสวยนะพี่ๆนี่สวยคลาสสิก หลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อย บอย พระรองเอา 550นะครับพี่ๆ <coughs> ขออภัยครับ550ต่อไปอันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงวัดพับนะครับพี่ๆเสียดายตัดหู ถ้าไม่ตัดหูนะพี่ๆเหรียญนี้ต้อง17 18นะครับ บล็อกสายฝนนะครับพี่ๆยังเห็นสายฝน แต่ถ้าใครเอาไปใช้ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ได้ครับ นี่ผิวรมดำยุคนั้นนะครับนี่ ถ้าใครมีเหรียญเก่านะครับ ช่วงปีนั้นนะครับปี14 15 16นี่เอามาเทียบกันได้นะครับรมดำ ใช้ดูผิวได้นี่ก็คือดูสามารถดูพ่อแดง ได้หลายรุ่นเลยนะครับพี่ๆนี่ลองเอามาเทียบกันนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนมีนะครับ นี่พ่อแดงพ่อเจริญนะครับ เอ้ยพ่อแดงวัดพับ หลังพ่อเจริญนะครับ ใครชอบนะครับพี่ๆตัดหู เดี๋ยวบอย พระรองเปิดราคาให้ เอาไป 1,300 บาทรวมส่งนะพี่ๆ1,300 บาท พระยังถือว่าสวยอยู่นะพี่เสียดายตัดหูนะครับ นี่นะครับใครไม่ได้นั่นนะ ก็ไป 1,300 บาทนะครับ ต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อยิด นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะพี่ๆ ต่อโค้ดชัดเจนครับ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก เป็นเสมารับประกันแท้ทุกองค์นะพี่ๆรุ่นสร้างวิหารนะครับปี36นะครับ กุยบุรีประจวบ หลวงพ่อยิด วัดหนองจอกบอย พระรองเอา350รวมส่งนะครับ350ชอบก็จัดได้เลยนะครับพี่ๆ กุยบุรี ต่อไป อันนี้ ได้สภาพ ใช้มาหน่อยแต่หลังยังคมนะพี่หน้าก็ยังคมนะจึงถือว่าคมอยู่นะ สวยๆนี่ 4-5 พันนะพี่ๆ 4-5 พันกว่านะครับ สภาพนี้นะครับสภาพนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนรับได้นะครับ นี่นะครับดูสภาพก่อนนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ภาพหิ่งๆครับ นี่ครับหลังยังคมนะพี่ๆหลังยังคมนะครับ หลังยังคม รับประกันแท้นะพี่ๆรับประกันแท้สากลนะครับ ปี21จะนิยมกว่าปี23นะครับ21นี่ทันหลวงพ่อนะครับพี่ๆ อุ้ยอุ้ยนี่ยัง หลังยังคมหน้ายังสวยนะครับ บอยพระรองเอา 1,800 บาทนะพี่ๆ เหรียญนี้นะครับ อุ้ยไม่ชัด นี่นะครับ 1,800 บาทนะพี่ๆ ใครชอบปิดได้เลยนะครับ 1,800 บาท ต่อไปเหรียญสุดท้าย นี่ เป็นเหรียญ นอกวัดยอดนิยม หนึ่งใน 4รุ่นนะครับของ หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะออกวัดบ้านน้อยนะครับพิมพ์เล็กนะพี่ๆนี่เป็นเหรียญที่ออกต่างวัด ยอดนิยมนะพี่ๆนี่ พระครูวิริยกิตินะครับ วัดบ้านน้อยกาญจนบุรีนะครับ นิยมนะครับพี่ๆเหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญที่ออกต่างวัด ที่นิยมนะพี่ๆ พิมพ์เล็กสภาพนี้ แบบลองเอาเท่าไหร่ดี เอาเท่าไหร่ดีจำทุนไม่ได้ เดี๋ยว เอาไป950นะครับพี่ๆเอาไป950โอ้ยกล้อง นี่นะครับ950รับประกันแท้ทุกองค์นะพี่ๆในนี้รับประกันแท้ทุกองค์นะครับ พี่ๆท่านไหนไหวองค์ไหนนะครับหรือ อยากจะต่อรองยังไงก็นี่นะครับช่องทาง ID Line กับเบอร์โทรอันเดียวกันนะครับพี่ๆบอยพระรองรับประกันแท้ให้ทุกองค์นะครับ สามารถไปออกบัตรได้ ทุกสมาคมนะครับที่เป็นมาตรฐานนะครับพี่ๆ ถึงบอยพระรองจะเป็นช่องเล็กๆนะครับ แต่บอยพระรองก็ ดูแลลูกค้านะครับพี่ๆ เช่าไปแล้ว ไม่ชอบไม่ถูกใจก็ ยินดีนะครับพี่ๆยินดีนะครับ บอยพระรองก็ มีหักนิดหน่อยนะครับถ้าจะส่งคืนนะครับ หักนิดหน่อยนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับพี่ๆ เพื่อมีช่องว่าง มาขายต่อนะครับเพราะว่าบอยพระรองก็ ถือว่าเป็นพ่อค้าคนหนึ่งแล้วกันนะครับพี่ๆโอเค ถ้าถูกใจองค์ไหนก็ติดต่อมานะครับ EP นี้ก็ ไล่หมดแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับพี่ๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ